อ่า นี่ก็คือเป็นบอนที่ผมปลูกไว้อีกฝั่งหนึ่งครับของบ้านนะครับ ก็ชื่อว่า โมอิโกนะครับทุกคน ลักษณะต้นเขาจะเป็นสีแบบใบตองอ่อนนะ แล้วก็ เอ่อ ก้านใบก็จะเป็นแบบออกขาวๆนะ สวยๆนะ เพิ่งลงปลูกเมื่อคืนเองนะครับ ก็รอลุ้นว่าจะโตมากขนาดไหนครับ นี่ก็คือ โมอิโกนะครับ ต้นนี้ครับทุกคน ต้นนี้ เขาชื่อว่าบอนอโรฮานะครับ สวยมากเลย ใบมันจะมันๆวาวๆนะครับ เออ แต่ดีต้นนี้แบบโตเร็วมากเลยครับทุกคน ซื้อมาแบบ ไม่ถึงสองอาทิตย์อะ คือแบบออกใบออกใบออกใบเร็วมาก ได้ข่าวว่าเขาเป็นลูกผสมระหว่างโคไมเนอร์กับ โมอิโกตัวนู้นนะครับ เออ ทุกคนเนี่ย ใบสวยนะครับ ใบสวยมากเลยนะ ต่อไปนะครับ ต่อไปเพิ่งได้มาเมื่อวานไปเยี่ยมชมเอ่อสวนของ พี่แอดน้อยครับ ชื่อช่องเขาคือแอดน้อย แล้วก็อยู่ใกล้ๆบ้านผมนี่แหละ ผมก็ไปเที่ยวสวนเขามา เออ ก็ได้เป็นตัวนี้มาเนาะแนนซี่ ซึ่งแนนซี่ของเขาเนี่ย เป็นอะไรที่เหมือนไวท์ลาวามาก แต่เขาบอกว่าเป็นแนนซี่นะครับ ผมก็เลยขอลูกเขามาปลูก นี่ครับ ต้นนี้รอดูกันนะครับว่าโตไปจะเหมือนแม่เขาหรือเปล่าเนาะ ต้นนี้ เออ มาอีกหนึ่งสายพันธุ์นะครับ เป็น แบ็ครันเนอร์นะครับ ลักษณะใบตอนโตที่ที่เห็นต้นแม่มานะครับ เขาจะเป็นผิวๆนะครับ เนี่ย ขออันนี้ยังเป็นต้นเล็กอยู่ ก็ได้มาในราคาย่อมเยาจากพี่ที่รู้จักกัน ในสวนสวนที่ใกล้ๆบ้านนี่แหละครับ เพราะผมเพิ่งมือใหม่เพิ่งจะ แบบว่าลองหันมาเล่นพวกโคโลคาเซียนะครับ เพราะว่าชอบเป็นพิเศษชอบอยู่แล้วนะครับ รอดูกันนะครับว่าจะโตเร็วขนาดไหนนะครับ อันนี้อายุประมาณหนึ่งเดือนนะครับ ต่อไปอันนี้เป็นพวกปูนบอนสีพื้นๆนะครับ ที่ผมแบบปลูกไว้ ดูสวยงาม และที่สำคัญนะครับ อันนี้ไม่ธรรมดานะครับทุกคน เป็น ออดิบด่างมิ้นนะครับ ออดิบด่างมิ้นนี่นะครับ ก่อนหน้านี้นี่คือเขียวเขียวมาเลยนะ ตอนเล็กๆอ่ะมันจะเห็นว่าเป็นด่างมิ้นนะครับ แต่ ลายมันหายไปแล้ว แต่ใบใหม่ที่ออกมาล่าสุดนี่ครับทุกคน นี่ครับ เป็นด่างมิ้นเลยครับทุกคน ถ้าใครสนใจ สั่งจองไข่ผมได้ครับ ผมมีนะครับทุกคน ออดิบด่างมิ้นนะครับ ต้นนี้อนาคตไกลนะครับ มีมาเลย อันนี้เป็นบอนแบบ บอนหวานนะครับ ที่ผมปลูกไว้ เอ่อ อยากจะบอกว่าอร่อยมากเลยครับ ใช้ทำกับข้าวได้นะครับ วันนั้นผมลองตัดไปผัดกับหมูสับดูนะครับ อร่อยมากเลยครับทุกคน เหมือนกิน เอ่อ ผัดผักเลยครับ ผัดผักทั่วไปอะ แต่มันจะอร่อยกว่า มันจะ ไม่ ไม่ใช่ดิ เหมือนกินแบบผัดสายบัว แต่มันจะนุ่มกว่าผัด มันจะนุ่มกว่าสายบัว แล้วก็เป็นบอนที่ไม่คันนะครับ เป็นบอนที่ไม่คัน ออกลูกเยอะมากครับ อันนี้สวยไปอีกแบบนะครับ เป็นบอนหวานนะครับ ไม่ใช่บอนขวัก ไม่ใช่บอนคัน หันมานี่ นี่เลย ใส่ ใส่ ใส่มูลวัวเยอะไปหน่อยนะครับ น้ำสีส้มเลย เราจะบอกว่าโตเร็วมากเลยครับ ตัวนี้ผม แบ็คโคลอลนะครับ มีอยู่ต้นเดียวของบ้านนะครับ นี่เลย แบ็คโคลอล กำลังจะแทงหลอดใหม่ออกมานะครับ นี่ ใส่ปุ๋ยมูแดเป็นพิเศษครับต้นนี้ ใส่แบบอ่างใหญ่เป็นพิเศษกับใครเพื่อนเลยนะครับ นี่ครับ แบ็คโคลอล อันนี้เป็นยูคาตันปรินเซสนะครับ ก็เพิ่งปลูกเมื่อตอนเย็นๆเมื่อวานเองนะครับ เออ ตอนนี้ก็ซื้อมาในราคาไม่แพงเท่าไหร่ ต้นละสองร้อยกว่าบาทนะครับ เป็นบอนตระกูลอะโลคาเซียหรือเปล่านะครับ ไม่แน่ใจนะ ผมก็ไม่ค่อย น่าจะเป็นอะโลคาเซียนะครับ นี่ครับ ปลูกเมื่อวานสวยมากเลย ลำต้น ไอ้ก้านเขาจะสีออกเลือดหมูเลือดหมูนะครับ แล้วก็ใบออกจะสีเขียวเข้มออกไปทางขี้ม้าขี้ม้านิดนึงนะครับ เออ ก็สวยไปอีกแบบนึงครับ นี่เลยชัดเลยครับ ขี้ม้าชัดๆเลยครับ กำลังจะผัดใบ อีกหนึ่งต้นนะครับ เป็นออดิบด่างขาวนะครับ อาจจะไม่ใช่ด่างจ๋านะครับ แต่ผมก็เออซื้อมาตั้งแต่เป็นไข่ครับทุกคน ซื้อมาตั้งแต่น้องเป็นไข่อยู่เลยนะครับ ตอนนี้ก็น้องก็โตมาเยอะแล้วครับผม ใช้เวลาประมาณเดือนกว่าๆเองนะครับทุกคน จากไข่แบบน้อยกว่าเหรียญบาทนะครับ แล้วก็โตขึ้นมาขนาดนี้ครับทุกคน เออ นี่คือจะเป็นสวนอะโลคาเซียของผมในอนาคตนะครับ ขอฝากติดตามกดไลค์กดแชร์ช่อง Funny Food ของผมไว้ด้วยนะครับทุกคน สวัสดีครับ